ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้
แสงอันใดใสสว่าง
บูชา
กระจ่างชาติ
พระคุณสูงค่า
แสงนำราษฎร์ให้งดงาม
ผู้นำวิชามา
ตามวิถี แสงใดหนอก่อวิชา
เป็นศิษย์มีครู
ปัญญาดี
จึงยืนสู้อย่างภูมิชา
คือแสงแห่งกุศลที่
คุณครูชี้นำทางใจ
ครูนำทาง เรือไม้สัก
จึงทำให้ศิษย์มีวันนี
สลักธรรม นำความรู้
้
จวบวันครูครบเกษียณ
ภาพครูแสนดี
ยังเพียรสร้าง
ยังติดตรึงที่ดวงใจ
โอ้เรือเอ๋ยเคยได้แจวเป็นแนวทาง
เป็นคนผู้มีแต่ให้
ไม่กี่พรุ่งยามรุ่งสาง
มีใจสู้งานเต็มที
ครู วางพาย
่ รักศิษย์ทุกคน
ครูสมหมาย หงษ์เทียบเฉียบวัดผล
ไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี
คือขุนพล
จับชอล์กเขียนคุณความดี
คุมข้อมูล คนขยัน
จับมือชี
เป็นแบบอย่าง ค้ลองงาน
คุณธรรม
หลักสำคัญ
ครูทำงานหนัก
เมื่อถึงวันครูจะลา
แต่ก็รักศักดิ์ศร
ให้อาลัย
ี
คุณครูสมหมาย
พอใจ
หงษ์เทียบ
สิ่งที่ตน
สกุลเดิม ถิระจิตโต
เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้
กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ
ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำ
เกิดเมื่อวันที่ 1 มีนาคมพุทธศักราช 2505
ท่องสอนทุกอย่างจดจำ
สมรสกับนายวรากุล
ทุกการกระทำเรียนรู้
หงษ์เทียบ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี
ปากกาหัวใจ
มีบุตรธิดาด้วยกัน2 คนคือ
เขียนชื่อครูไว้
นางสาวสุรภา
บูชา
หงษ์เทียบ
บันทึกความดีสูงค่า
ปริญญาเอกด้านสิ่งแวดล้อมประเทศญี่ปุ่น
นำมาเป็นแนวทางสู
ปัจจุบันทำงานด้านสิ่งแวดล้อม ณ ประเทศออสเตรเลีย
สังคมวุ่นวายขอส่งใจไม่ลืมความครูยังสังคมจริงอยู่
นายสรศักดิ์ หงษ์เทียบ ปริญญาตรีเทคโนโลยีสารสนเทศ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ศิษย์เชิดช
ปัจจุบันประกอบอาชีพวิศวกร
ู ครูใน
บริษัทไอเน็ตประเทศไทย
ดวงใจ
จำกัด ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนโสภณศิริราช ระดับประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต เอกคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต เอกสถิติศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประวัติการรับราชการ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2527 บรรจุตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 โรงเรียนท่าเรือพิทยาคม อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี 19 มีนาคม พุทธศักราช 2534 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 4 โรงเรียน Benjamarachutit Ratchaburi คติประจำใจ ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด
ดิฉันนางสมหมายหงเทียบนะคะ สอนอยู่กลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็ทำงานวัดผลมาประมาณ 30 กว่าปี แล้วก็คือมาที่นี่ก็ 30 กว่าปีเหมือนกันมาอยู่ที่โรงเรียนเบญนะคะ 30 กว่าปี จุดเริ่มต้นในอาชีพครูเหรอก็อาจจะเกิดจากการที่เราสมัยตอนที่เด็กๆเนี่ยเรามีความผูกพันกับคนที่ อบรมดูแลเราหรือว่าสั่งสอนเราเหมือนกับพ่อแม่คนที่สองก็คือครูนั่นเอง มันก็ทำให้เราเกิดความรักในคนที่เป็นครูนะคะ มันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรามาเป็นครูในวันนี้ ชีวิตในการทำงานเป็นครูเนี่ย ถ้านึกถึงจริงๆไม่ได้คิดอะไรมากเลย นอกจากว่าคนที่เป็นครูเนี่ยควรที่จะทำหน้าที่ของครูให้ได้สมกับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นครู คิดอยู่แค่นี้เอง ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลย ความรู้สึกถ้าความรู้สึกต่อโรงเรียนเบญจมะเนี่ยนะมันจะแบ่งได้ออกเป็น2อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือ สถานที่โรงเรียน Benjamarachutit เลย ถ้าโรงเรียนเนี่ยคงจะเปรียบเสมือนกับบ้านหลังที่สอง นะคะ เพราะว่านี่ใช้เวลาอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยกับอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะคะ แต่ถ้าจะพูดถึงบุคลากรของโรงเรียน Benjamarachutit เนี่ย นี่จะนึกถึงว่า เหมือนกับเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งของนี่เลย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยมีพ่อบ้านที่ เป็นคนชักจูงดูแลเอาใจใส่คอยแนะนำให้ ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ในโรงเรียนนี้ได้อย่างมีความสุข หรือว่าทำหน้าที่ของความเป็นครูเนี่ยได้อย่างดี นะคะ แล้วเราก็ยังมีพี่ชายพี่สาว ซึ่งพี่ชายพี่สาวเหล่านั้นที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ได้แอบนำสิ่งเนี้ยสิ่งที่ความเป็นครูของเขาเนี่ย เอามาใช้ในการทำหน้าที่ของตัวเองนะคะนำมาเป็นแบบอย่างในการทำงานในอาชีพครู ก็คืออย่างเช่นอาจารย์เยาวภา อาจารย์ปราณี อาจารย์ธำรงนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนนะคะ ซึ่งตัว เราเองก็ได้นำสิ่งเหล่านี้ มาเป็น แบบอย่างนะคะมันซึมซับมาโดยการที่จากการที่เราทำงานร่วมกันมากกว่า เราแอบมองแอบดู สิ่งที่เขาทำงานเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็จะซึมซับมา เราก็คงจะได้รับมาเยอะอยู่จากโรงเรียนเบญเนี่ยนะคะจากพี่ๆพวกนี้ แล้วก็ยังมีเด็กๆมีนักเรียนซึ่งเปรียบเสมือนลูกของเรา นะคะซึ่งเปรียบเสมือนลูกของเราและถ้าในปัจจุบันนี้นะคะก็ยังมีน้องๆนะคะที่น่ารักทุกคนนะคะ ซึ่งก็ให้ความร่วมมือในการทำงานเป็นอย่างดีนะคะก็อยากจะฝากน้องๆนะคะณตอนนี้ก็คือว่าขอให้ช่วยกันดูแลครอบครัวดูแลบ้านนะคะแล้วก็พยายามสานต่อความเป็นเบญจมราชบุรีไว้ให้ดีๆนะคะ ส่วนนักเรียนเนี่ยสิ่งที่จะฝากก็คืออยากให้นักเรียนเนี่ยทำหน้าที่ของการเป็นนักเรียนเนี่ยให้ดีที่สุดแล้วก็ให้มีความภาคภูมิใจในความเป็นเบญจมะแผนการใช้ชีวิตหลังเกษียณเนี่ย หากถ้าจะคิดว่าวางแผนไว้คร่าวๆแล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำเป็นลักษณะเหมือนอยากจะทำเกษตรอยากจะทำปลูกต้นไม้อะไรที่บ้านมากกว่าคงจะไม่ได้ทำอะไรมากมายหรือว่าใหญ่โตอะไรอยากจะอยู่แบบปลูกกอกๆแกกๆอยู่บ้านเนี่ย
12 ท่านสรรสร้างทางรู้ชอบ พระคุณครูที่ท่านมอบดั่งภูผา ขอครูจงสบสนุกสุขอุรา ขอคุณพระ จงรักษาปลอดโรคภัย อันห้องสอนคือห้องนอนที่ในบ้าน สำนักงานห้องนั่งเล่นเห็นจอใหญ่ กำแพงบ้านคืออาคารตระการใจ เสาเรือนใหญ่เปรียบเสาธงมั่นคงนาน ขอกราบครูด้วยหัวใจที่เคารพ ให้ประสบสุขสบายหลายสถาน สำเริงรื่นชื่นจิตมิตรสำราญ ตลอดกาลปวสานชื่นบานเอย
แห่งปัญญาวิชาดี แก้วมณีดวงชีวัน สว่างในหัวใจ นิรันดร์ ดังดวงตะวันเจิดฟ้า ปาเจ รา จา ริยา โหนติ คุณุตรา นุสา สการัง